สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารายงานโครงงานเรื่องการออกแบบเสาคอนกรีตโดยใช้แท่งโพลิเมอร์เสริมแรงด้วยเส้นใยแก้วนะครับผม ครับสำหรับขอบเขตการศึกษานะครับผมวัสดุที่ใช้คือ จะเป็นแท่งโพลิเมอร์เสริมแรงด้วยเส้นใยแก้วมีอยู่ 3 ขนาดนะครับผม จะมีขนาด 6มิลลิเมตร9มิลลิเมตรแล้วก็ 12มิลลิเมตรนะครับ ครับสำหรับเครื่องมือที่ใช้นะครับก็จะเป็นคอมพิวเตอร์นะครับผม คอมพิวเตอร์นี้จะใช้ในการออกแบบ เสาที่เสริมแรงด้วย FRP นะครับผมโดยใช้โปรแกรม Excel นะครับผม แล้วก็จะมีเครื่องทดสอบ Universal Testing นะครับผมใช้ในการทดสอบ ค่าแรงดึงแล้วก็ค่าแรงเฉือนของ FRP นะครับผม แล้วก็เครื่องมือที่ใช้อย่างหนึ่งก็จะเป็น ท่อเหล็กเส้นผ่าศูนย์กลาง ขนาด 35มิลลิเมตรนะครับผม จะมีความยาวอยู่ที่ 300มิลลิเมตร แล้วก็มีขนาดอยู่ที่ 42มิลลิเมตรแล้วก็ความยาวอยู่ที่ 380มิลลิเมตรนะครับผม ใช้ในการ เป็นตัวยึดในการทดสอบของ FRP นะครับผม แล้วก็จะมีแผ่นเหล็ก หนาอย่างน้อย 5มิลลิเมตรนะครับผม แล้วก็หลักการทฤษฎีต่างๆที่เกี่ยวกับ งานนะครับผม ก็จะเป็น เสาคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับผมเสาคอนกรีต เสริมเหล็กนั้นถือเป็นโครงสร้างหลัก อยู่ในแนวโครงสร้างหลักที่รับแรงอยู่ในแนวดิ่งของโครงอาคารนะครับผมทำหน้าที่รับแรงกดอัดหรือรับแรง กดอัดร่วมกับแรงดัดนะครับผม ครับสำหรับเสานั้นจะแบ่งออกเป็น2ประเภทนะครับผมก็คือ จะเป็นเสาสั้นนะครับผมเสาสั้นนั้นจะมีอัตราส่วนความชะลูด อัตราส่วนด้านแคบ สุดของหน้าตัดเสาต่อความสูง ที่มากกว่า 15 นะครับผมที่น้อยกว่า 15 นะครับผม แล้วก็เมื่อแบกรับน้ำหนักที่มากระทำนะครับผมจะเกิดการวิบัติเนื่องจาก กำลังอัด ของวัสดุที่ต้านทานแรงกระทำไม่ได้พฤติกรรมการวิบัติจึงมาจากการวิบัติของวัสดุเป็นหลักนะครับผม 2นะครับผม เสายาวคือเสาที่มีอัตราความชะลูดสูงนะครับผม เมื่อแบกรับน้ำหนัก ที่มากระทำจะเกิดการวิบัติเนื่องจากการโก่งงอทางด้านข้างหรือการโก่งเดาะนะครับผม พฤติกรรมการวิบัติจึงมาจากการโก่งนะครับผม ครับ สำหรับ วัสดุ แท่งโพลิเมอร์เสริมแรงด้วยเส้นใยแก้วนะครับผม ได้ผลิตขึ้นมาจากเส้นใยไฟเบอร์กลาสที่ผ่านกระบวนการดึงรูปคล้ายการทำเชือกแล้วผสมเรซิน จึงมีการรับแรงได้ดีและน้ำหนักเบานะครับผม ครับ สำหรับคุณสมบัติทางกายภาพนะครับผม ความหนาแน่นของแท่ง FRP มีความหนาแน่นตั้งแต่ 77.8 ถึง 131.3 ปอนด์ต่อฟุตนะครับผม ครับ สำหรับพฤติกรรมการรับแรงนะครับผม เมื่อรับแรงกระทำ FRP จะไม่แสดงพฤติกรรมพลาสติกใดๆ ก่อนการแตกร้าวนะครับผม แล้วก็จะเป็นพฤติกรรมการรับแรงเฉือน FRP ส่วนใหญ่กำลังรับแรงเฉือนค่อนข้างน้อยนะครับผม แล้วก็พฤติกรรมการรับแรงยึดหน่วง ผลการดำเนินงานแรงยึดหน่วงของแท่ง FRP นะครับ จะขึ้นอยู่กับกระบวนการผลิต หรือเครื่องจักรกลคุณสมบัติ แล้วก็สภาพแวดล้อมนะครับผม ครับ สำหรับมาตรฐานต่างๆ ในการทดสอบนะครับผม ก็จะเป็นมาตรฐานในการทดสอบ FRP ก็จะเป็นใช้ ASTM 7205 และ D7205M นะครับผม สำหรับมาตรฐานในการออกแบบคอนกรีตเสริม FRP นะครับผม ก็จะใช้เป็น ACI 440.1R-06 นะครับผม ครับผม สำหรับตัวแปรต้นหรือตัวแปรควบคุมนะครับผม ในส่วนของ FRP นะครับ ก็จะเป็นกำลังรับแรงดึง มีค่าความเครียด โมดูลัสความยืดหยุ่นนะครับผม แล้วก็จะเป็นเส้นผ่าศูนย์กลาง แล้วก็มีขนาดหน้าตัดของเสานะครับผม สำหรับในส่วนของคอนกรีตนะครับ จะเป็นกำลังรับแรงอัดประลัย ค่าความเครียด แล้วก็โมดูลัสความยืดหยุ่นนะครับผม ครับ สำหรับตัวแปรตามนะครับผม ก็จะมีกำลังรับน้ำหนักของเสานะครับผม ครับ สำหรับผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณครับ